สวัสดีครับสำหรับเช้านี้เราก็อยู่ในสวนนะครับ ครับมื้อนี้เราก็จะมาทำนะครับ ขวดน้ำหยดนะครับ แบบง่ายๆเราก็นำขวดน้ำเปล่ามานะครับเราก็ตัดก้นขวดออกไปนะครับเราก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนจุกเนี่ยเราก็สิบ่ใช้นะครับเราต้องเราก็จะมาใส่สำลีแทนนะครับ พวกสำลีพวกใยสำลีนะครับ อุดเข้าไปที่ปากขวดนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ พอน้ำที่จะซึมลงไปได้นะครับ ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์น้ำหยดนะครับ ต่อมาเราก็ขุดหลุมนะครับ ครับเราก็กะห่างจากต้นพืชต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ประมาณสักสามสิบเซนนะครับเราก็วางขวดน้ำลงไปกลบดินนะครับ ครับการให้น้ำเราก็ให้น้ำปกตินะครับ เพียงแต่เราได้เทน้ำกรอกน้ำลงในขวดที่เราเตรียมลงไปนะก็ช่วยให้พื้นดินชุ่มนะครับ ถึงรากเหง้าของต้นพืชของเราได้ มื้อนี้ก็อยู่ในสวนนะครับ ครับมื้อนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่เราได้ทำขวดน้ำหยดนะครับ ให้กับต้นพืชต้นไม้ในสวนเรานะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ ผักหวานป่านะครับ หลังจากที่เราได้ทำขวดน้ำหยดลงใต้ดินนะครับ ให้กับผักหวานป่านะครับ ซึ่งเขาก็จะแตกยอดออกมานะครับ แบบนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ อากาศก็กำลังจะแห้งแล้งนะครับ เราก็เลยต้องมาทำขวดน้ำหยดนะครับ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นในใต้ดินนะครับ กับต้นพืชต้นผักหวานป่านะครับ ครับซึ่งเขาก็กำลังแตกยอดออกมานะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ การดูแลผักหวานป่านะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ตายและก็สามารถรอดได้ทุกต้นนั่นเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ